สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะชื่อคุณครูกมลชนกสว่างกุลนะคะหรือว่าชื่อเล่นครูปอนะคะ คุณครูได้สอนอยู่ที่แผนกวิชาการโรงแรมค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมานำเสนอนะคะในเรื่องของ รายวิชาศิลปะ การบริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะซึ่งจะมีอยู่ที่บทที่3นะคะจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพที่ดีในการบริการนะคะซึ่งจะมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือภายนอกกับภายใน นะคะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกนะคะซึ่งจะมีประกอบไปด้วย หน้าตานะคะรูปร่างความสะอาดนะคะหรือว่าเล็บผมนะคะวันนี้คุณครูก็นำเสนอในเรื่องของการแต่งหน้านะคะง่ายๆเบื้องต้นนะคะเพื่อให้นักเรียนศึกษาเนี่ย ดูดีนะคะดู สุขภาพดีนะคะใบหน้าสุขภาพดีนะคะจะได้ไม่ดูจนซีดเซียวเกินไปนะคะแล้วก็สร้างในการพบเห็นกันครั้งแรกนะคะว่าเรามีความดูมีสุขภาพดีนะคะแล้วก็พร้อมต้อนรับแล้วก็ให้บริการกับลูกค้าของเรานะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็มีวิธีการแต่งหน้าง่ายๆนะคะมาถ่ายทอดให้นักเรียนนักศึกษานะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมได้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องมีการบำรุงหน้าของเราก่อนนะคะด้วยครีมบำรุงนะคะตามลักษณะหน้าของเรานะคะซึ่งวันนี้คุณครูบำรุงหน้ามาแล้วนะคะแล้วก็เรื่องของครีมกันแดดนะคะนักเรียนควรจะมีครีมกันแดดเนี่ยที่มี SPF 30 ขึ้นไปนะคะหรือว่าจะเป็น 50 ก็ได้ค่ะในส่วนนี้นะคะตัวนี้ก็นักเรียนก็ควรจะเกลี่ย ลงหน้านะคะแล้วก็ทาที่ใบหูแล้วก็ลำคอนะคะถ้าสมมุตินักเรียนทาครีมกันแดดแล้วก็ครีมบำรุงแล้วเนี่ยรู้สึกหน้ามันนะคะนักเรียนสามารถ ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยใช้ซับนะคะซับ ในส่วนเกินออกไปก่อนนะคะเพื่อหน้าเราจะได้ไม่มันมากนะคะในการแต่งหน้าต่อไปใช้ซับนะคะนักเรียน ซับออก นะคะจากนั้นพอเราซับหน้าเสร็จนะคะนักเรียนก็เราจะเริ่มลงรองพื้นนะคะซึ่งรองพื้นตัวนี้นะคะจะไม่หนาจนเกินไปเนาะนะคะตัวนี้วิธีลงรองพื้นนะคะ ก็ให้แตะลงไปนะคะ แล้วก็ กดลงไปหน้านะคะบางๆใช้กดใช้แท็บเอานะคะ เพื่อให้ เกลี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเรา ทาปื้นลงไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นปื้นนะคะมันจะไม่สวยนะคะมันจะไม่เนียนกับใบหน้าของเราค่ะอันนี้นักเรียนก็ทาไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า จะทั่วหน้าของเราค่ะ ช่วงรองพื้นจะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าหน้าเราจะเนียนหรือไม่เนียนจะอยู่ที่การลงรองพื้นนะคะ ให้สม่ำเสมอกันนะคะนักเรียน ทานะคะ เวลาทานะคะก็ จะรวมไปที่ใบหูนะคะ แล้วก็ลำคอด้วยนะคะ ไม่งั้นหน้าเราจะ กับลำคอนะคะ เราจะเป็น2มิตินะลูก อันนี้ครูจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะสี นะคะ ในการเซตเนี่ย จะ ไม่เหมือนกัน นะคะ แต่ก็จะไม่ดู เป็นเซตหน้าจนเกินไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเซตแป้งลงหน้านะคะ ลงรองพื้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งสีจะไม่ต่างจากผิวเดิมของเรามากจนเกินไปนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นการลงคิ้วนะคะสำหรับนักเรียน นะคะ ในการแต่ง เพราะยังไง เราก็ต้อง เขียนคิ้วเนาะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะเป็นของเรื่องของคิ้วเป็นสีฝุ่นนะคะ ที่คุณครูนำมาใช้นะคะ ส่วนนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ถนัดในการใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ หรือว่าเป็นแบบครีมนะคะ ก็สามารถใช้ได้ตามถนัดนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ในการเขียนคิ้วเนี่ยนักเรียนก็วาดคิ้วนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ในส่วนนี้คุณครูจะเริ่มจาก กลางคิ้วก่อน ในส่วนของการใช้ฝุ่นนะคะ ก็ข้อดีก็คือ เราสามารถเป็นตามธรรมชาติได้นะคะ ไม่จงใจจนเกินไป หัวคิ้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง ให้ ดำมากนะคะ อันนี้เราจะเขียนคิ้วตามคิ้วธรรมชาติที่เรามีนะคะ ส่วนใครที่คิ้วบางนะคะ หรือว่าคิ้วน้อยก็สามารถแต่งได้ตามโครงสร้างของหน้าเรานะคะ อันนี้ก็จะประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะว่า จะเป็นส่วนของคิ้วที่เขียนแล้วนะคะ กับ ที่ยังไม่ได้เขียน ลักษณะการเขียนคิ้วนะคะ นักเรียนจะไม่เขียนหางคิ้วแค่ ตา ตรงหางตาพอดีนะคะ หางคิ้วนะคะ นักเรียนสามารถวัดเป็น ตรงจมูกนะคะ แล้วก็ผ่านหางตาไปนะคะ หางคิ้วก็จะอยู่ ตรงด้านนี้พอดีที่คุณครูเขียนนะคะ อันนี้จะเป็น ส่วนหางคิ้วนะคะ เราจะไม่เป็นทู่นะคะ จะให้แหลมนะคะ ก็คือ ปัด ลงไปได้เลย ไม่ต้องไปย้ำหางคิ้วมากนะคะ แล้วก็หัวคิ้วก็ปัดฝุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงตรงคิ้วนะก็นักเรียนสามารถลากให้มันมีความดำ สีคิ้วนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องลงให้เป็นสีดำล้วนนะคะ นักเรียนจะต้องแต่งคิ้วนะคะ ให้เข้ากับสีผมเรา หรือสว่างกว่าสีผมเราหนึ่งสี เพราะว่าถ้าเกิดเราผมดำแล้วก็คิ้วดำนะคะทำดำจนเกินไปน่าจะดูดุนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ ช่างคลอมนะคะ ก็นักเรียนก็ใช้วัดนะคะ แล้วก็ ใช้ในการ จุดไว้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็จะได้เป็นคิ้ว อันนี้เราจะเป็นคิ้วแบบธรรมชาตินะคะ จะไม่เป็นเส้น คมชัดจนเกินไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อไปเราก็จะมาแต่งตากันนะคะ แต่ถ้าจะเอาแบบง่ายนะคะ นักเรียนไม่เสียเวลาในการแต่งตามากเกินไปนะคะ คุณครูแนะนำให้เป็นลักษณะเป็นแท่งรูปแบบแท่งก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครมีความรู้นะคะ พื้นฐานนะคะ ในการแต่งตาเป็นบล็อกอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถแต่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ครูจะลองใช้ทั้งสองแบบเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นครูจะใช้โทนสี วันนี้ครูใส่สีประมาณเหลืองส้มนะคะ ก็จะทาประมาณสีน้ำตาลส้มนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เวลาลงนะคะ นักเรียนก็จะต้องลงสีที่เป็นพื้นก่อนนะคะ ในส่วนนี้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะการลงสีตาตัวนี้นะคะ นักเรียนก็เกลี่ยให้ทั่วไปก่อนค่ะ เพราะว่าจะเป็นการเหมือนลงรองพื้น ของสีตาเราไปก่อนนะคะ นักเรียนสามารถใช้เป็นนิ้วมือก็ได้นะคะ ตามถนัดเนาะ หรือว่าจะเป็น แปรงนะคะสำหรับทา ก็จะมีความสี มีมิตินิดนึงนะคะ ประมาณนี้เห็นไหม อันนี้จะทาแล้วนะคะ อันนี้จะยังไม่ทาก็จะเป็นมันๆหน่อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีที่เป็นสีเข้มนะคะ นักเรียนสามารถเอามาสลับกันได้นะคะ นี่คุณครูอยากใช้สีแมทเนาะ ก็จะเป็นสีเข้มๆหน่อยนะคะ สีเข้มเราจะลงที่หางตา ช่วงนี้ ไม่เกินครึ่งตานะคะ เวลาลงนะคะ เราอย่าไปลงเข้มเกินไปเนาะ ค่อยๆลงนะคะ ถ้าเราอยากให้มันเข้มขึ้นก็ ค่อยๆเพิ่มนะคะ ค่อยๆจิกสีขึ้นมานะคะ อันนี้ครูจะทาประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าให้สีตานะคะ ออกมาจากขอบปลายตาหางตาเรา จากนั้นกลางตากับหัวตานะคะ นักเรียนสามารถใช้เป็น glitter ก็ได้เนาะ เป็นสีสว่างขึ้นมาจากสีที่เราใช้ในหางตาไปแล้ว อันนี้คุณครูจะใช้สีเป็นออกโทนทองทองนะคะแต่โทนทองของเราก็จะเป็นลักษณะว่าไม่ต้องลงเยอะเกินไปนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่งให้มันดูเป็นสีธรรมชาติเนาะ ไม่เด่นจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแต่งอีกข้างนึงเนาะ ค่ะ เมื่อเราแต่งตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการปัดแก้มนะคะ ซึ่งนักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ แล้วก็สีผิวให้เหมาะกับสีของหน้าเรานะคะ วันนี้คุณครูก็จะใช้สีออกเป็นชมพูส้มนะคะ เพราะว่าครูออกไม่ได้สีผิวขาวจนเกินไปนะคะ เราจะใช้ชมพูส้มนะคะ ก็จะเป็นสีลักษณะประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ที่ครูเลือกใช้จะเป็นสีแมตต์นะคะ สีไม่มี glitter เนาะนี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีแบบนี้นะคะ หรือว่านักเรียนที่มีสีผิวสองสีนะคะ ก็ใช้สีส้มก็ได้เนาะ สีลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนในการลงนะคะ ก็จะต้องมีแปรง เวลานักเรียนจะปัดนะคะ ให้แตะ มานะคะ แล้วก็ให้เน้นไปที่โหนกแก้มนะคะ ไม่ให้ลงต่ำกว่าโหนกแก้มนะคะ ให้นักเรียนปัดไป เพราะว่าถ้าเรานะคะทาใต้ลงมาจากโหนกแก้มนะคะ มันจะทำให้ดูเป็นคนแก้มคล้อยนะคะ แต่นิดนึงนะคะ เป็นละเลื่อนะคะ ไม่ต้อง เน้นเข้มจนเกินไป เดี๋ยวก็มาแตะที่ปลายจมูกนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราปัดแก้มเสร็จนะคะ คราวนี้เราก็จะไปทาปากกัน ทาปากเนี่ย ถ้าในกรณีที่ปากเราแห้งนะคะ นักเรียนสามารถทาเป็นลิปบาล์มนะคะ ลงไปก่อนก็ได้นะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อการบำรุงปากนะคะ ถ้าเยอะเกินก็นักเรียนสามารถ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เม้มความมันเกินออกได้ก่อนนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ลงสีลิปสติกของเรานะคะ อันนี้คุณครูเลือกมาจะเป็นลักษณะเป็น liquid matte นะคะ เป็นสี matte นะคะ แต่ใครชอบเป็นลักษณะของลิปกลอสนะคะ เป็นลิปน้ำหรือว่าลิปที่เป็นครีมนะคะ ก็สามารถใช้ได้ตามความเหมาะสมของเรานะคะ ตัวนี้ที่ครูใช้นะคะ จะเป็นสีลักษณะสีชมพูส้มนะคะ เพื่อให้มันเข้ากับ สีผิวนะคะ แล้วก็ดูสุภาพนะคะ อันนี้การลงก็ลงปกติได้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะลงแป้งลงไปนะคะ เพื่อซับความมันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยซับความมันออกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นลักษณะนี้เนาะอันนี้คุณครูใช้แล้วนะคะ จะใช้ก็แตะแป้งลงไปนะคะ แล้วก็เคาะให้เหลือแค่ที่พอจะได้นะคะ ลงแป้งนะคะ นักเรียนพยายามให้เข้าไปในไหล่ผมนะคะ มากที่สุดมันจะได้ไม่เป็นวงกรอบหน้าเรานะคะ นะคะหน้าก็จะเซต ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อเราทาแป้งลงไปแล้วเนี่ยสีของแก้มนะคะ เรารู้สึกว่ามัน น้อยไปนะคะ นักเรียนก็สามารถเติมได้นะคะทุกอย่าง แล้วก็ลำดับสุดท้ายนักเรียนสามารถที่จะกรีดตาก็ได้หรือไม่กรีดก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้มาสคาร่าเนาะแต่คราวนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของการกรีดตานะคะ การกรีดโดยใช้อายไลเนอร์นะคะ ในตัวนี้นักเรียนนะคะ เวลาเรากรีดเพื่อการทำงานในบริการนะคะ เราจะไม่กรีดจนหางตายาวเกินไปนะคะ เราจะเหมือนลักษณะการกรีดให้ เป็นสีความชัดเจนของดวงตาเรามากขึ้นเท่านั้นนะคะ สีอายไลเนอร์ของครูอันนี้นะคะจะไม่เป็นสีดำสนิทนะคะ จะเป็นเหมือนลักษณะสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วกรีดก็กรีดให้ติดกับ ออกเป็นเส้นบางๆพอนะคะ ไม่ต้อง ให้เป็นเส้นเยอะนะคะ นักเรียนอาจจะมี มาตรงหางตานิดเดียวนะคะ ประมาณนี้ เนาะ ดูธรรมชาตินะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เขียนประมาณแล้วถ้าเราเห็นความแตกต่างนะคะ ว่ามันจะมีความเข้มนะคะ การมองเห็น รอบตาได้ชัดขึ้นนะคะ เราจะเห็นความชัดของตา นะคะ ทั้งสองแบบ ครูจะเขียนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะแบบเดิมนะคะ เขียนใกล้ ขนตามากที่สุดนะคะ ก็ให้ห่างเท่ากันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องไปเขียน ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวตาจะดูคมจนเกินไปนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนตาดุเนาะโอเค ประมาณนี้นะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะที่ขาดไปได้ก็คือ การปัดขนตานะคะ อันนี้คุณครูเลือกเป็นมัสคาร่าที่ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอความร้อนนะคะ มีเหงื่อมีอะไรก็อาจจะทำให้มัสคาร่าเนี่ย เปื้อนเลอะได้นะคะ อันนี้นักเรียนก็ปัดได้เลย การปัดขนตานะคะ ถ้าปัดขนตาบนนะคะจำไว้เลยนะคะว่าต้องมองลงล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปัดครั้งแรกนะคะ ครั้งที่1นะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะคะ ตาก็จะดูกลมโตมากขึ้นนะคะ ตาชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในส่วนของดวงตา ข้างนึงก็เช่นกันนะคะ พยายามปัดให้มันไม่เป็นก้อนนะคะ นักเรียนสามารถปัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ในส่วนนี้ ส่วนการปัดขนตาล่างนะคะ นักเรียนก็สามารถปัดได้นะคะ บางคนอาจจะมี มัสคาร่าอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ตัวหัวแปรงเนี่ยจะเล็กกว่านี้นะคะ อันนั้นจะใช้สำหรับการปัดขนตาล่างนะคะ แต่ส่วนของครูมีอันเดียวนะคะ ขนลักษณะงบน้อยหรือว่าเราไม่อยากเปลี่ยน บ่อยๆนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่านักเรียนจะต้อง มองบนนิดนึงนะคะ แล้วก็ ปัด อันนี้เราจะไม่ปัดเยอะนะคะ ปัดค่อยๆปัดแค่นี้ ข้อควรระวังนะคะในการปัดขนตาก็คือ ดูนะคะว่าสี การปัดนะคะ สีมันเข้มเท่ากันไหมนะคะ นี่ครูจะปัดข้างบนรอบ2เก็บอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของขนตานะคะขนคิ้วนะคะ ตัวนี้ถ้านักเรียนมี ลักษณะการปัดขนคิ้วได้ก็ปัดนะคะ แต่คุณครูก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือใช้มัสคาร่านี่แหละเป็นตัวปัดนะคะ แต่เราจะไม่ปัดหนานะคะ เราแค่ปัดให้เขาเรียงเส้นขึ้นไปเฉยๆ ก็จะเป็น ลักษณะของผิวนะคะ แล้วก็สีสุภาพนะคะ ในการ ได้ออกไปพบลูกค้านะคะ ก็จะทำให้หน้าตาดูมีความชุ่มชื้นนะคะ ดูน่ามองมากขึ้นนะคะ ในการ ออกการบริการนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าง่ายๆนะคะ แต่งหน้าขั้นพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการ grooming นะคะ ในเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกของเรานะคะ ใน รายวิชาศิลปะ ในการบริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ในส่วนนี้นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ นักเรียนนะคะสามารถติดตามนะคะ คุณครูนะคะ หรือคุณครูท่านอื่นๆได้นะคะ ใน YouTube นะคะ ช่อง BC-BAT Online Class นะคะได้นะคะ นักเรียนสามารถติดตามได้ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็สามารถเรียนรู้นะคะ สื่อต่างๆของคุณครูได้ทุกท่านเลยนะคะ มีความรู้ความสามารถของคุณครูทุกท่านนะคะ อยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนคุณครูนะคะจะมาถ่ายคลิปครั้งต่อไปเป็นสื่อการสอนของบทไหนหน่วยไหนรายวิชาไหนอีกนะคะ ก็ติดตามได้ค่ะ วันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ